กะขอขอบคุณโอกาสจากพ่อนกกับยาหนูด้วยค่ะถ้าบ่มีเพิ่นสองคนนี้กะสิบ่มีหล่าอาอายสกุณาพรในมือนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณยาหอย ขอบคุณอาไม้ขอบคุณอาเทพ ขอบคุณยาแตง ขอบคุณ ครอบครัวแสนปากดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ลุงเอหัดลำแล้วก็ย่าพัดที่หัดลำให้หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
เล็กน้อยนะครับ ผู้รู้จักร่วมสิจะเลื่อนลุงเรื่องไปนา น้องอาอายสกุภาพรครับ ตบมือเลยพี่น้องครับ
2 ปีพี่น้องเฮ้านะครับ2 ปีแล้วนะครับที่ได้เดินทางอยู่ในใต้ชายคาของหมอลำเสียงมีหกพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณนะครับแฟนคลับ FC
ได้ค่ะ ถ้าบ่มีกะขอขอบคุณโอกาสจากพ่อนกกับยาหนูด้วยค่ะถ้าบ่มีเพิ่นสองคนนี้กะสิบ่มีหล่าอาอายสกุณาพรในมือนี้ค่ะ
สุดนี่ก็เซ็ตแก้วอีเบลซุมือนี่
มันก็
ยิงสก่อนเมื่อกี้ หมอดนกมาจากศิลพี่ออสจ้า
มาจากไหนล่ะพี่
เดี๋ยวมาไกลๆหนู
บ่ไกลกับบ่ได้
พี่นกมาจากศิลา
มาจังไหน
มากุยคือแห่งแม่
กุยหยังกุยสุดหรือกุยคน
กุยโคตรนี่แหละ หนูก็เลยอดสาใส่
เออ
เราพี่น้องกับอดสาเข่ากลุ่มนะคะ
อดสาจะได้แล้วนี่
คอยยืนอยู่ไกลคอยญาติเล่าสวบคอย
สวบแม่มึงติดกับบ่แม่นแมวเด้
ตุน
เป็นเบื้องยากๆบันนึงเว้ย
ตุนมึงกันแม่เอิญ
เอาตาคอยติบัน
เออ
เอาเอิญเด้อค่ะ พี่น้องมาเด้อ เดี๋ยวไปนี่
เอากระจิใกล้สิแล้วก็เอิญพี่เอิญน้องเขากุ้มนะครับ
พี่น้อง
นมัสการหลวงพ่อ
หลวงพ่อบ้านมึงตี
เอากะสีคือกันเนาะกะเขียวก็เห็น
สวัสดีครับผม
จักสิแล้ว
โอ้ย อ้าว เป็นหยังอีก นมัสการหลวงพ่อ พี่
เป้าหยัง
เขาเรียนหลายเที่ยแล้วกูจะหายเขาไม่ได้มาบอกวันนี้
เป้าอย่างว่าคือปอบแต่ฮั่น
เป้าหมี นี่เป้าหมีนี่นบนะคะ
เป้าหมี
เอาไม่หยังหลวงพ่อพระใจโอ๊ยพอซี่มาจะทางไหน
วันศีลวันศีลมื้อนี้วันศีล
โอ้
พอกันโดนนะ
ศีลบ่ได้เพราะว่าสำนักงานเพิ่นอยู่หน้าวัดหลวงพ่อจะเห็น
ตี 3กับ4 โมงแรงอย่างนี้เสียงละครั้ง
อีหยังวะ
เทียเท
มาตรคณะใดก่อน
ค่ะ ซุปเปอร์ปอเป่าฮาด
เอาเจ้ามาน้ำมูยุติมือนี่
เอาเจ้าเห็นข่อยบ่ขนาด จ้า
แม่นบ่
เย็ด
เจ้ามาอีหลีแม่นบ่นี่
มาข่อยคุมมาบ่ มาค่ะมา
มึงไปมึงมา
เขาบอกว่าให้เขาอยู่กลางๆกูก็ขอบ
เขาเป็นแขกรับเชิญเจ้าของเป็นแขก
ฮะ
แขกเจ้าของเป็นหยัง
เชิญเจ้าของเองครับพี่
เอาทักทายกับดุนนี่
นะ
สวัสดีค่ะเป้าค่ะ เป้าเดินใส่มาตั้งแต่เด็ก
ป้า
เป้าไม่คิดจะเหนื่อย
ป้า
เป้าไม่คิดจะล้า และเป้าไม่คิดจะพัก เอาบอกจะไม่บอกปอบนี่ก็ได้ไม่ใช่
เสียงมีหัวขาดขาดไม่ใช่เอกว่ามันได้
บ่เป็นจังได
ขาดขาดไม่ใช่เอกคนคือจังโรงพยาบาลบ้าผมมีผู้ป่วยนะ
เอาบอกจะบอกอยู่ที่เป็นโรงพยาบาลบ้าติ
ถือมาหยังก่อนนั่นถือมาหยังก่อนนั่น
ว่าจะกินมาน้ำทางมันแก่บอกจากเที่ย
มึงไอ้กูเอาเขียวใหญ่ให้ว่านี่
อันเมื่อได้เอาเอียงก่อนไปเอียงก่อนแนวเอียงก่อนเอาไปมอบให้ทีมงานอลังการโซนแม่เจ้าเอียงก่อน
มือนี้ไปเฮ็ดหยังก่อนมือนี้
มี
แล้วก็แฟบนะคะ
จังไหนจะไปอาบน้ำใส่สไลด์วันนี้แม่มึงตีบ่เป็นจัน
บ้านนั้นมูเจ้าอยู่นี่มูเจ้าใส่น้ำปลาป่าแน่ใส่
อยู่หันเดียใส่น้ำนี่หยัง
บาดาลล้วนๆ สู่ของว่าเม็ดขี้ตุ่มเมื่อไหร่ฝนตกคุณเป็นไง
รุ่นนั้นมันยากอยู่ดิน้ำบาดาลถูสบู่บ่ค่อยมีฟองปานไหนนั่นละผงซักผ้าพานั่นละย่องเลย ไม่ได้ฟอง
เอาพี่น้องทั้งบ้านนะครับอย่าลืมกดลิงก์นะครับด้านล่างนะครับตามเข้ามา
มันอย่างน้อย
เอา
อีปอบนี่
เอา
เอามุเจ้าอยู่คณะ
บอพื้นหัวหน้าอ้อแล้วก็พื้นไม่เยนุ
ฮะ
โอ้แสดงว่าเรามักบ่พื้นหัวหน้า
แมน
อ้าวกูจะฉีกปากเอาดิ
จานมึงจะไปฉีกปากหัวหน้า
แม่มึงจีบพระมากูบอกเพื่อนคนบอกใครบอกอย่างเทีย
สู้
มาขึ้นกับแม่นกูกับมึงตอนนั่งบอกน้ำกันอยู่ก่อน
อย่าเฝ้า
พ่อพื้นไผ่
เบ้าเพื่อนเจ้าครับคอย
ตายห้าตายหง
คอยสิคอยสุฟังจะได้จังบาจังสิละ
มาจังไหนครับ
อันหัวหน้าออดโอนเงินซาซาอันจังว่าเป็นจังไหนผ่านมาไหลสองไหลแม่นกมึงไปอธิบายมึงไปบอกกับเล่าดูว่าสั่นคอยเกิดเหมือนคำสิเบ้าเนาะคอยก็เลยว่ากูบ่ท่านโอนให้เรา
ไอ้หนูสำนึกผิดนางส
ไล่มาหนึ่งกับซากุน่านี่ที่สอง
เนี่ย
อันนั้นกูว่าท่านใดอยู่ได้
เอาไก่
อย่าเฝ้าเว้า
เอา
เขาต้องให้ความสำคัญกับวงตอนนี้วงเขากำลังวิกฤต
เอา
วิกฤต
กินอีลตี
กินอีกแล้ว
โอ้ย
มึงรู้บ่
ดูเท
ซื้อขน 3,000 เซนตอนนี้ขนกำลังสิเขามาประเทศไทยแล้ว
เอาสื่อมาหาพอมันอย่างไรจะไป
เอา
ภาษาเรียนเสือ12 คนนึงเลยอะไรการโชว์แม่
บ่เม
วงเสียงมีโหด
เอาตี
เอาเจ้าพี่หกไปเดี๋ยวนี้แม่
แล้วกันเจ้าก็มาใส่ขนดิ